สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชม Atom Watch นะฮะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเจ้า โคลุ่มบับเบิ้ลในหน้าโมเดล Pirate กัปตันแจ็คสเปโร่ ตัวเรือนตัวนี้เคยได้ตัวร่าง ref มา ตัวแท้ไม่เคยจับ วันนี้ตัวแท้เข้ามือมา สิ่งหนึ่งที่มองเห็นก็คือมันด้านหลังไม่เหมือน ของแท้เขาจะเป็นโลโก้ดาบไขว้หัวกะโหลก เหมือนกับหน้าเลย นะครับ ไอ้เจ้าตัวเล็บที่เคยได้มานี่ เจ้าตัวเล็บที่เคยได้มานี่รู้สึกว่าผมจะทำ lume เป็น rainbow ไป ก็คือทำ lume เป็นสี่สี ในช่องเก่า ถ้าใครได้ดูทันก็จะจำได้ แต่ถ้าใครที่ดูไอ้ คลิปนั้นไม่ทันก็คือนาฬิกาเรือนนั้นไม่ได้อยู่ในมือผมแล้ว นะครับ ตัวนี้ผมเคยอยากได้และผมก็เคยไปเจอตัวแท้ด้วย เคยไปเจอตัวแท้แต่ทีนี้ซื้อขายกันไม่สำเร็จก็เลยไม่ได้เอามานะครับ เจ้านี่คือตัวแท้นะครับ มยมบับเบิลเป็นรูปแบบหัวกลมหัวหมุด นะฮะแล้วก็ การดีไซน์ของ เข็มเขาเป็นรูลงไป ก็คือมันไม่มีรูม มันจะมีรูมแค่ด้านข้าง อันนี้รูมไม่ขึ้นเลยนะ ตัวนี้รูมไม่ขึ้น หรืออาจจะไม่มีรูมเลยนะครับ กระจกอ่ะเป็นโครงสร้างเป็นเลนโดมมนอย่างนี้เลย นะครับ เวลาเรามองหน้านี่จะใหญ่มาก แต่ทีนี้เวลาเปิดเครื่องออกมา เปิดตัวเครื่องออกมา เราจะตัวหน้าปัดเนี่ยที่เราเห็นว่ามันบวมๆอย่างเงี้ย มันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้ มันจะเล็กลงไปเลย เล็กลงไปจนเรารู้สึกว่า โอ้โห อันนี้มันขยายเยอะมากนะ เดี๋ยวนะ เป็นกลไก movement ของ 2892 ซีรีส์ นะฮะ 2892 ซีรีส์ ETA movement นะฮะ เจ้าตัว Bubble เนี่ยมันทำออกมาไหนหลายหน้ามากนะทำออกมาหลายหน้ามาก มีหน้ามีดีไซน์หลายแบบมากแป๊บหนึ่งนะ อ่ะต่อนี่ เห็นไหมครับ มันจะมีตัวไอ้รูเล็ตด้วยนะ มีหน้ารูเล็ตหน้ารูเล็ตนี้ก็หายากอยู่ มันเป็นนาฬิกาเป็น10 ปีแล้ว แป๊บหนึ่งนะ เราเข้าไปดูที่รูปภาพเลย เห็นไหมครับ มีโจ๊กเกอร์ โคลุ่มบับเบิล มีตัว chronograph ด้วย นะครับ โคลุ่มบับเบิลนี่จะดังอยู่ช่วงเลย ในยุคที่เขาออกมาใหม่ๆ โคลุ่มบับเบิล chronograph ตัวนี้เป็นหน้ากระโหลก หน้านี้เคยได้มา หน้านี้ผมเคยเข้ามือมา หน้านี้เคยได้มานะครับ คือหน้าที่เป็นแฟนซีหน้าที่มันเป็นที่แบบติดตาติดตาก็จะเป็นตัวไพเรตเนี่ยแล้วก็เป็นหน้ากะโหลก แล้วก็เป็นหน้าไพ่หน้า ไอ้รูเล็ต นะครับ นะ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์หนึ่งที่ดีไซน์มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง โครงสร้างสายโครงสร้างตัวเรือนเนี่ยเขาเป็นสายเฉพาะรุ่นก็คือเขายึดสปริง2ตัว นะครับสำหรับใครที่อยากถอดแล้วก็บานพับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ บานพับเป็นรูปแบบมีหัวหมดกลมตรงกลาง ด้านในเป็นบานผีเสื้อ เป็นลักษณะอย่างนี้ก็คือเวลาปิดลงก็ save ฟันก็นิดนึงก็คือปิดสวิตช์ดันสวิตช์นิดนึงดันกดนะครับ แล้วก็ ดันกดไอ้ตัวนี้เหมือนเขี้ยวจะเข้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวนะติดถุงมือเข้าไป อ่ะโอเคเข้าได้ นะครับ โครงสร้างสายก็เป็นสายจำเพาะรุ่น เวลาเราจะเบิกในตลาดกลางที่จะเป็นสายรูปแบบหัวแข็ง หัวแข็งมี2สปริงยึดก็คือยึดที่รูที่ตัวเคส จะมียึด2รูเห็นไหม มียึด2รูก็คือยึดสปริงตัวนี้2รูเข้าไป ทีนี้ step ถอดจริงๆมันต้องถอดจากด้านหลังเพราะว่ากันหน้าหลุด กันหน้าเป็นรอยนะ วิธีถอดก็ไม่ยาก ปลดสปริงครับ ปลดสปริงครับแล้วดันกลับด้านหลัง เห็นไหมครับแค่นี้สายจะลงมาแล้วอันนี้ก็จะเป็น trick การถอดสายง่ายๆนะ บางคนไปถอดไม่เป็นไปงัดจนตัวเรือนเป็นรอยนะครับต้องระวังนิดหนึ่ง เป็นการรูปแบบยึดสกรู6ตัวตัวนี้ทำการ QC full ไล่ล้างเครื่องลงน้ำมันใหม่เพราะว่าพี่เขาประมูลมา เท่าไหร่ไม่รู้ รู้สึกจะ เหมือนนั้นเขาแจ้งผมรู้สึกเป็น แสนเศษๆประมาณแสนกว่านะครับ โดยรวมคือสมบูรณ์ในการตัวนี้ถือว่าสมบูรณ์มากๆเหมือนพี่เขาเอาตัวไหนไปเทรดแลกมาก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าตัวนี้เก็บไว้ดีตัวนี้สวย นะครับ ไอตัวที่ผมเคยทำไปก็คือเป็นตัวเลฟไอตัวตุ่มพายน้ำเนี่ยมันจะใหญ่กว่าแท้ ตุ่มพายน้ำเนี่ยขออนุญาตไม้จิ้มฟันนะตุ่มพายน้ำเล็กๆเนี่ยข้างหน้าปัดเนี่ย ไอเนี่ยมันจะใหญ่กว่าแท้ ตอนนั้นผมทำเรนโบว์สีรุ้งก็คือผมลงพายน้ำเขียว พายน้ำส้มพายน้ำชมพูพายน้ำฟ้าผมใส่ไปเลยทั้ง4สีใส่สลับกันรวมถึงรูที่เข็มเนี่ยผมก็ใส่พายน้ำลงไปด้วย ทำขึ้นมาก็สวยดีนะครับแต่ตัวนั้นมันเป็นตัวเลฟครับเราจะไปทำไม่จำเป็นต้องไปยึดติดกับรูปแบบเดิมได้ แต่ตัวนี้เป็นตัวแท้อันนี้เขามาล้างเครื่องอย่างเดียวนะฮะแต่จากที่ส่องตรงนี้มันไม่มี จากที่ส่องตรงนี้มันไม่มีสี lume ขึ้นมาเลยก็คือเขาไม่ได้ลง lume มาเลย นะครับ ตัวแท้ไม่มี lume จากที่มองหน้างานตรงนี้นาฬิกาน่าจะไม่เคยรื้อมาเลย วิธีตรวจนาฬิกามือสองมันก็ไม่ยากนะครับ เมื่อกี้มีพี่คนหนึ่งก็ส่งฮักมาให้ดูของหลุดจากบ่อน ของหลุดจากบ่อนมาขายในราคาถูกมาก แต่ทีนี้มองในภาพแล้วผมไม่แน่ใจ ผมมองมันไม่น่าจะแท้ นะครับ น่าจะเป็นตัวโคลนมากกว่า แต่ทีนี้เราจะไปสรุปอย่างนั้นเลยก็ไม่ได้เพราะเราไม่ได้เห็นตัวจริง และภาพมันก็ถ่ายมาไม่ชัดนะ หลายๆคนเวลาตรวจแท้ส่วนใหญ่ชอบวิ่งเข้ามาถามผมนะ อย่างไฟล่าสุดผมก็ไปตรวจแท้ที่ คดีที่ศาลฉะเชิงเทรานะครับ ผมก็ไปตรวจแล้วหน้าที่ตรวจปาเต้ให้เขานะฮะ ก็จะมีความชำนาญแค่เรื่องเพชรนะฮะไอ้เรื่องนาฬิกานะครับ เรื่องเพชรผมไม่เก่ง เรื่องเพชรผมยอมรับผมไม่เก่ง ผมมองได้ ให้ผมมองให้ได้ แต่ให้ผมฟันว่าแท้ ผมไม่กล้าฟันนะครับ เพชรเนี่ยเวลามันจะตรวจแท้มันต้องไปตรวจเครื่อง ตรวจเครื่องตรวจมวลสารเนี่ยขนาดใหญ่นะฮะ มันจะได้บทสรุปที่ชัดเจนกว่า เพราะว่าเพชรในปัจจุบันที่เป็น ปัจจุบันที่มันเป็นเพชรสังเคราะห์มันจะดูยากมากๆเพชรสังเคราะห์บางทีน้ำมันมาเท่าแท้เลย แล้วเวลาวัดก็วัดขึ้นด้วยฉะนั้นแล้วมันจะตรวจด้วยมือหรือมองด้วยตามองยากมากๆนะครับ สมัยก่อนมันไม่ได้มีเพชรสังเคราะห์แบบทุกวันนี้ ปัจจุบันนี้มันมีเพชรแลบอะพวกเพชรแลบเพชรสังเคราะห์เนี่ยพวกนี้ดูยากมากๆเช่นนั้นแล้วการเล่นเพชรเป็นอะไรที่ต้องระวังเยอะๆนะ ฮะ เราไปในฐานะผู้เชี่ยวชาญการด้านการตรวจของแท้ แต่เราไปตรวจนาฬิกาครับ เพชรเราดูให้ได้ กระเป๋าเราดูให้ได้ แต่ที่เราฟันธงให้ได้ เราฟันธงให้ได้แค่นาฬิกา ไอ้เรื่องเพชรเรื่องอะไรผมดูได้ผมจะสรุปให้ไม่ได้ นะครับ เดี๋ยวผมตัดแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรต่อ
เดี๋ยวเราก็จะถอดออกมาก่อนนะครับ ถอดตัวเรือนออกมาเพื่อจะเอาตัวเรือนไปล้างนะครับ ยกออกมายังไงก็คงมีสนิมขี้เหงื่ออยู่แล้ว เราไม่ต้องกังวลเพราะว่านาฬิกาผ่านการใช้งานเนี่ยเหงื่อมันจะเข้าไปอยู่ในซอก การที่เราจะ safety ไม่ให้ตัวเรือนเขาผุเราต้องถอดออกมาล้างไอ้คราบสนิมคราบเหงื่อที่มันอยู่ตามร่องออกไปให้หมดก่อน เนี่ยมันจะมีคราบเหงื่อเห็นปะคราบเหงื่อเกาะ คราบเหงื่ออันนี้เขาใส่น้อยมากนะเพราะถ้าเขาใส่เยอะขี้สนิมมาอยู่แล้ว อันนี้เขาใส่น้อยมากจะมีความชื้นเข้าไปแค่เล็กน้อยซิลิโคนเป็นรูปแบบ O-ring เป็นรูปแบบซิลิโคนใสนะครับซิลิโคนคุณภาพสูง แล้วก็มีตีบาร์โค้ดอยู่ด้านนี้ นี่คือเครื่อง 2890 นะฮะ เดี๋ยวผมถอดออกมาให้ดูหมดเลย
แกะออกมาเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็คือเก็บเครื่องหลบไปก่อน อันนี้ก็คือโครงสร้างตัวเรือน ด้านในก็คือเป็นรูปแบบยึดสกรู6ตัวนะ นาฬิกาตัวนี้จากที่มองก็เหมือนเขาไม่ได้ใส่มาเยอะแยะ หรือนาฬิกาผ่านการ น่าจะผ่านการล้างมาแล้ว แล้วก็หลังจากล้างแล้วแกไม่ได้ใส่ ก็คือมันไม่มีคราบสนิมอะไรอยู่ นะฮะ มันจะมีคราบแค่เล็กน้อย คราบตรงนี้น่าจะเป็นคราบความชื้นปกติ นะฮะตรงตัวฝาหลังนี่เขาจะมีบาร์โค้ดเดี๋ยวนะ เมื่อกี้มองเห็นแวบๆอยู่ นี่ เห็นไหมครับ มีบาร์โค้ดด้านหลัง นะฮะ อันนี้คือฝาเจ้าไพเรต กระโหลกไขว้ กระโหลกดาบไขว้ หรือต้องเอาตัวเรือนไปถอดล้าง อันนี้เป็นซิลิโคน O-ring คุณภาพสูง ตัวนี้ระวังเรื่องความร้อนนิดนึงนะครับมันจะเสียขนาดทันที ต้องระวัง โดนความร้อน โดนน้ำไม่ได้ นะครับ ต้องระวังนิดนึง ตัวเรือนเอาไปล้าง นาฬิกาตัวนี้น่าจะผ่านการ maintenance มาแล้ว เพราะว่าผมดูจากตรงเข็มมันมีรอยคล้ายๆ มีรอยป้าน มีรอยป้านผมเป็นคนทำงานผมไม่จับเข็มนะ อันนี้ถอดออกมามันจะมีรอยป้านที่มือที่นิ้วที่เล็บที่สบอร์ด นะครับ แล้วก็ตามดาบตามอะไรเหมือนมีรอยด่าง ตามดาบตามอะไรเหมือนมีรอยด่าง นะครับ เหมือนมีรอยด่างอยู่ นะครับ เดี๋ยวยกเข็มขึ้นแล้วเดี๋ยวก็จะมาคีนไล่เก็บรอยด่างให้พี่เขานะครับ และที่เห็นในจุดหนึ่งเดี๋ยวนะ อันนี้ตัวขา stop เอาหลบไปก่อน อันนี้จากที่เห็นตรงนี้ก็ วันที่เขาเบี้ยวอ่ะ ผมเห็น center หน้าแล้ว center หน้าไม่ตรง เนี่ยเรามองไปที่รูตัว date view เห็นไหม date window เห็นไหมถ้าเรามองสังเกตดีๆก็เหมือนวันที่มัน center มันไม่ดีเท่าไหร่ นะครับ มันจะมาด้วยเงื่อนไข ขาหน้าปัดน่าจะจ้ำมาไม่ดี เดี๋ยวยกตั้งใหม่ ยกตั้งใหม่ นะครับ กับนาฬิกาแบรนด์ดังก็ถามว่าดังไหมก็ดัง แต่ถามว่าเก็บรายละเอียดได้ดีไหม ถ้าเรามองจากกิมมิคของตัวฟอนต์ ถ้าเรามองจากกิมมิคของตัวฟอนต์เราก็ต้องถือว่ายังเป็นระดับโลกไม่ได้ เวลามองผ่านกล้องมองไม่เห็น แต่ถ้าผมมองด้วยตาผมจะเห็น รายละเอียดของการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเขายังทำได้ดีไม่พอ ดีไม่พอจะเป็น top แต่โดยรวมคือสวยครับ เห็นไหมครับ มันจะเล็กลงเยอะ จากที่เมื่อกี้ผมพูดให้ฟังก็คือ ตอนมันอยู่ในหน้าปัดมันจะดูใหญ่มาก แต่พอตอนนี้มันออกมานอกหน้าปัดมันจะดูกระโหลกเหลือนิดเดียว กระโหลกจะดูเหี่ยวๆไป นะฮะเมื่อมันอยู่ในหน้า เห็นไหมครับกระโหลกดูบานขึ้นมาเลย ตัวนี้เป็นเลนส์ขยาย เลนส์ขยายแบบเต็มระบบเลย ตอนมา rate มันติดลบนะครับ แล้วก็ ปรับมาโดยค่าจะมาอยู่ที่ประมาณนี้ถือว่าโอเคใช้งานจริงจะดี นะครับ rate ปัดบวกไม่เกิน 18 นะครับ ใช้งานจริงจะถือว่าพึ่งพาเวลาได้ นะครับ พยายามทำนิ่งที่สุด ก็จบเรียบร้อยไปนะครับกับเจ้า Pilot โคลุ่ม ทำเสร็จนี่เราจะรู้สึกได้ว่ามันใสอ่ะมันใสกว่าเหมือนกับตัวเรือนตอนมา ตัวเรือนตอนมาเขาน่าจะโดนความชื้นเข้าเครื่องหรือนาฬิกาไม่เคยผ่านการ maintenance แต่ดูจากริ้วรอยไม่มีการรื้อนั่นคือนาฬิกาไม่เคยการ maintenance เลย นะครับ อันนี้ก็คือเรียบร้อยไปแล้วนะ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ กับเครื่องในซีรีส์ 2892 2890 นะฮะในสายพาน 289 รู้สึกจะเก็บลานได้2วัน 2วัน นะฮะ 18:05 18:05 2วันหรือ3วันจำไม่ได้ นะครับ พอดีห่างหายไปนานนะ อัดลาน25รอบนิ้ว นะครับเก็บเกลียว แล้วก็วันที่ตรงแล้วจากที่มองตอนนี้ เห็นไหมครับ เรา set center ให้ตรง เพราะตอนมาวันที่มันเบี้ยว นะฮะ เราก็ทำให้พี่เขาดีๆนะครับ นาฬิกาตัวเป็นแสนมาทิ้งไว้ที่เรานะทำให้ดีๆนิดหนึ่ง27 28 29 30 31 1วันนี้วันที่2นะครับไลน์อย่าเพิ่งเด้งเยอะฮะ ยังไม่ว่างคุยทำคลิปอยู่ นะครับ โอเคนะครับก็จบบริบูรณ์ สายก็จะเป็นรูปแบบสายจำเพาะรุ่นแต่ถามว่าสายจำเพาะรุ่นนี้ถ้ามันเสีย ถ้าสายตัวนี้มันเสียเราสามารถใส่สายท้องตลาดได้ไหมกับรูปแบบขาเป็นรูปแบบขาปกติ กับรูปแบบขาเป็นรูปแบบขาปกติซึ่งสามารถใส่สายท้องตลาดได้แต่คนที่ใส่นาฬิการาคาขนาดนี้ก็คงมีความสามารถที่จะสั่งตัด นะฮะเพราะสั่งตัดสายก็เส้นหนึ่ง 3-4 พัน ก็ไม่น่าจะขนหน้าแข้งร่วงอะไรนะฮะก็น่าจะทำได้สบายนะฮะ ตัดเข้ารูปได้เลยมีแบบเก่าเอาแบบเก่าส่งให้ช่างนะครับ จะไปซื้อแท้เลยก็หลายตังค์นะฮะ ซื้อแท้เลยของโคลุ่ม เขาน่าจะมีให้เบิกแหละ แต่ว่าหลายตังค์นะฮะ แล้วเบิกทีก็รอเป็นเดือนเพราะมันต้องข้ามประเทศ นะครับ ก็ถือเป็นโมเดล bubble ที่สวยงามนะครับ สวยงามแล้วก็เป็นนาฬิกาที่มาพร้อม story ที่มีตำนาน นะครับ นาฬิกา story ที่มีตำนานไม่ใช่มาออกแบบอะไรลูกโป่งลูกโป่งอะไรไร้สาระนะฮะนาฬิกาผู้ใหญ่ใส่ นาฬิกาผู้ใหญ่ใส่ไปออกแบบเป็นลูกโป่งลูกอมสเมิร์ฟอะไรเงี้ยมันดูแล้วมันอะไรก็ไม่รู้มั่วมันดูแล้วมันกลายเป็น นาฬิกาแพงๆกลายเป็นนาฬิกาเด็กเล่นนะฮะแต่อย่างเงี้ยโอเคอย่างนี้มีตำนาน อย่างนี้ถือว่าเป็นนาฬิกามีตำนานรับได้นะครับอันนี้ที่ออกความเห็นเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับบางคนอาจจะไม่ได้คิดแบบผม นะฮะ แต่สำหรับผมนาฬิกาที่ทรงคุณค่ามันต้องเป็นนาฬิกาที่ ไม่ดูเด็กๆนะฮะอันนี้คือมุมมองผมเท่านั้นเองนะฮะ แต่อย่างสนุปปี้เนี่ยโอเมก้าสนุปปี้เงี้ยโอเคผมรับได้ นะครับสนุปปี้เหยียบดวงจันทร์อะไรเงี้ยผมรับได้ แต่ถ้าแบบมาออกแนว art art เยอะๆออกแนวแบบหน้าตาเลอะเทอะอะไรเงี้ยออกแนวหน้าตาเลอะเทอะอย่างเงี้ยผมไม่ชอบ โดยส่วนตัวผมไม่ชอบคือเราใส่นาฬิกาเราใส่ดูเวลาว่ะเราไม่มาใส่ดูลูกโป่งนะฮะ เราใส่ดูเวลาฉะนั้นแล้วเวลาดูนาฬิกาต้องดูให้มันชัดนิดหนึ่งนะฮะไม่ใช่มาทำอะไรเลอะเทอะเหมือนเอาทำสีมาหกใส่อะไรเงี้ยมันดูแล้วมันไม่เข้าเรื่องนะฮะ จะ art จะ อินดี้จะอะไรไปที่อื่นไปที่อื่นที่มันนอกเหนือหน้าปัดอ่ะอย่าไปยุ่งกับหน้าปัดนะฮะหน้าปัดถ้ามันเลอะมันดูยากโอเคนะครับแล้วเจอกันใหม่กับตอวัฒน์วันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับผม